เฮ้นาย ว่าไง เอาหนีทำไมอ่ะเพื่อน หนีทำไม เอาเพื่อนคุยกันก่อน โอเค ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าผมโดนอะไรมา ผมไม่ได้ ผมลืมสร้างใช่ไหม ผมลืมสร้างข้างล่างใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมไปสร้างให้ก็ได้ มาแล้วข้างล่างนี้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้าง
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
ไง เป็นไง สวยไหม